เห็นหลายท่านเนี่ยเก็บตั๋วกาชาไว้รอตู้ใหม่อย่างแอตตาปีศาจที่กำลังจะเข้ามานะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่า ก็มีข่าวคร่าวๆอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็อีกหลายคนที่ไม่สนและเปิดไปเลยนะครับผม เพชรเพิร์ดเนี่ยเก็บเมื่อไหร่ก็เก็บได้ อาจจะเป็นสายเติมด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังมีคนสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับความคุ้มค่าแล้วเนี่ยแอตตาปีศาจเนี่ยเหมาะสมที่จะเปิดกาชาอย่างหนักหน่วงหรือเปล่า มันดีขนาดนั้นไหมนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดเนี่ยตัวละครในอนาคตเนี่ยเราจะต่อยอดตัวไหนไปได้บ้าง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าสองอย่างนี้เนี่ยแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะ ก่อนมาชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ มาเริ่มกันในส่วนของคนที่อยากจะเปิดแอตตาปีศาจก่อนแล้วกันนะครับ ว่าต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่ต้องโฟกัสนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเซิร์ฟนอกเนี่ยแอตตาปีศาจเนี่ยเรื่องเซตหรือว่า comp เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับกับตัวเซิร์ฟนอกนะ เพราะว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยมีชาลอตเขียวอยู่ ซึ่งชาลอตเขียวเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่เหมือนกันนะของเซิร์ฟเรานะครับ เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเซตที่ต้องมีเลยก็คือทางฝั่งของยูโนะนี่คือเป็นตัว key หลักเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ก็มีให้เปิดอยู่ ถ้าใครยังไม่ได้เปิดก็รีบเปิดให้มันได้แล้วกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ยศูนย์ดาวก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ เนื่องจากความสามารถเนี่ยถ้าเกิดเรามีทีมแดงครบทั้งหมด สี่ ตัว ย้ำนะครับ ถ้าเกิดว่ามียูโนะแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องเล่นทีมแดงล้วน สี่ ตัวนะครับผมเพื่อให้ความคล่องตัวของยูโนะเนี่ยมันออก skill ได้ก่อนไง แล้วถ้าเกิดว่าออกได้ก่อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถใช้ skill ใบ้อย่างสมบูรณ์ มียุยุแล้วก็มีความคล่องตัวด้วย ประเด็นคือมันเอาไว้จัดการพวกตีรถแห่ได้ด้วยซ้ำนะครับผม สมมุติว่าตรงเนี้ยเป็นวอลทอสผมก็สาด ulti ใส่ให้กับวอลทอสไปเลยนะครับ อย่างนี้เลยบึ้มเดียวเท่านั้นแหละครับวอลทอสเนี่ยก็จะออก skill สอง และ skill สาม ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันยังไม่สะใจพอนะครับ พอข้าม turn มาใหม่เนี่ยพยายามใช้ skill สอง ด้วยก็ได้ แต่ว่า skill สอง มันต้องประคองในส่วนของเลเวลตรงเนี้ยให้ไปถึง ห้า นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการติดเยอะขึ้น เพราะว่าตอนนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในเลเวลหนึ่งอ่ะผมมองว่ามันยังน้อยเกินไปนะครับที่จะติดนะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้มันติดใบหลายๆตัวเลยก็ดี ประเด็นคือ skill สองเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้แค่ skill สอง ได้ไงครับ แต่ไม่เป็นไรพวกตีรถแห่เนี่ยปิดทางด้านของวอลทอนเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว หรือถ้าจะเอาให้มันหนักกว่านี้จริงๆนะครับ ก็จะมีทางฝั่งของตัวชาร์ลอตเนี่ยแหละครับที่สามารถช่วยเราได้นะไอเรื่อง skill ภาษานี่แหละครับตัวดีเลยที่จะทำให้หมดสภาพเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนเข้าไปจังๆนะครับผมบอกได้เลยคำเดียวว่าเละแน่นอนนะครับแต่ว่าในส่วนของชาร์ลอตเนี่ยถามว่ามันเป็น debuff ที่ดีไหมก็ดีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะทับตำแหน่งกันกับตัวยูโนะไงผมก็เลยคิดว่าเอามาใช้แค่แก้ทางพวกสายรถแห่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวราชินีแม่มดหรือว่าแอตตามาเนี่ยตรงนี้ก็ต้องถูกถอดออกนะหรือถ้าจะมองอีกแนวหนึ่งก็อาจจะเอาตัวฟินลันเนี่ยเข้ามาช่วยในการเร่ง turn มากขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าประเด็นคือตัวฟินลันเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของความเร็วด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมในกรณีที่เราเนี่ยอยากจะได้ในส่วนของ damage แอตตา pure ๆเลยก็ใช้ฟินลันเนี่ยช่วยได้นะครับพยายามเร่งให้แม่มดเนี่ยมันออก skill ได้ไวๆนะครับมันก็จะเพิ่มความเร็วไปในตัวด้วย อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันในกรณีที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้ตัว damage อย่างตัวชามี่ที่เป็นฟักทองนะครับอันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนใช้งานกันได้ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัว key หลักหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราชินีแม่มดที่เรารอกันนะครับถ้ามาเมื่อไหร่ก็คงจะได้เปิดกันนั่นแหละบวกกับในเรื่องของแอตตาปีศาจเนี่ยยังไงเราก็ต้องเปิดให้ครบนะครับถึงแม้ว่าตั๋วเนี่ยจะมาเป็นแบบไหนก็ตามนะครับผมก็คิดว่าอาจจะยังไม่พอด้วยซ้ำนะครับสำหรับคนที่เก็บมาเรื่อยๆนะมาถึงหัวข้อที่สองแล้วนะครับก็คือทางฝั่งของคนที่ไม่อยากจะเปิดแอสตาเราจะไปเล่นตัวไหนดีบ้างนะครับ คนที่ไม่อยากจะเปิดแอสตาเนี่ยผมก็จะยกให้เป็นในทางฝั่งของทีมสีฟ้าที่เอาไว้แก้ทางพวกทีมแดงหรือไม่ก็ทีมเขียวไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็สุดแล้วแต่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ด้วยส่วนทีมสีฟ้าเนี่ยตอนนี้คือตัว key หลักเนี่ยมันก็มีแค่จูเลียตที่คิดว่าโอเคนะครับผมกับอีกตัวละครหนึ่งก็จะเป็นทางฝั่งของตัวชาร์ลอตร่างคูนั่นแหละครับที่เราต้องเปิดกันนะนะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็น่าจะรู้พิษสงกันดีอยู่แล้วพวกสายเคาน์เตอร์ทั้งหลายแหล่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครหลักๆของทีมฟ้าเนี่ยอย่างตัวลักที่เป็นตัว เอส เอส อาร์ เนี่ยยังไม่เข้ามานะครับก็ต้องรอต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาไล่ๆกันนะครับผมบอกได้เลยว่าสูสีแน่ๆทั้งทีมแดงแล้วก็ทีมฟ้าเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองข้ามไปไกลกว่านั้นอีกคนที่ไม่เปิดนะครับข้ามไปจนถึงนู่นเลยทีมเขียวเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของแรงกิตแรงกิตเนี่ยถ้าเทียบกับความสามารถของฟาน่าแล้วอ่ะเอาไปเล่นคู่กันเนี่ยก็ถือว่า combo คู่กันได้มันดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปิดกั้นการฟื้นฟูแล้วก็เพิ่ม skill ของฟาน่าขึ้นไปนะครับในการ ulti หมู่นะแล้วก็ skill สองที่เป็น skill หมู่ด้วยนี่ก็ถือว่าโหดเข้าขั้นอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวแรงกิตตัวนี้เนี่ยเอาไว้เล่นแก้ขัดเท่านั้นแหละครับถ้าเกิดว่า meta เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยในส่วนของ meta เขียวที่แนะนำในตอนนี้นะครับตัวหลักๆเลยที่ต้องมีนะครับก็คือชาลอตร่างนี้นะครับร่างนี้นี่เป็นร่างที่เพิ่มเกราะได้เยอะมากขึ้นด้วยเพราะว่า skill ส่วนใหญ่เนี่ย support ทีมได้แบบหนักๆมากเลยครับแล้วก็ยังมีในส่วนของการขยายเวลา buff ด้วยนะถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าไม่เปิดเนี่ยไม่ได้แล้วครับสำหรับทีมเขียวนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็นี่เลยครับผมตัวมิโมซ่าซึ่งเรามีกันอยู่แล้วใครจะเล่นสาย heal ก็ได้นะครับหรือว่าจะไม่เล่นก็ได้แล้วแต่เลยเพราะว่าสีเขียวเนี่ยก็ไม่เล่นสาย heal ใช่ไหมล่ะมันก็มี support ตัวหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือทางฝั่งของวอลทอสนั่นแหละครับก็เอาไว้เล่น turn กันควบคู่กับตัวชาลอตเขียวก็ได้นะครับสามารถยกตำแหน่งตรงเนี้ยไปทดแทนกันได้ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็น debuff อย่างเช่นตัวยูโนะช่วยว่ายน้ำแบบนี้ก็ได้นะครับที่เอามาเล่นในส่วนของการลดความคล่องตัวด้วย skill แรกก็สามารถทำได้หรือถ้ามันยังไม่สะใจก็ใช้ริวไปก็ได้นะครับผมริวเนี่ยก็รู้พิษสงกันอยู่แล้วนะในส่วนของเรื่องการติด stun แล้วก็หมดสภาพนะก็ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยถ้าใครจะใช้ก็มีสองตัวนี้แหละครับ debuff อ่ะที่สามารถเอามาใช้ในตำแหน่งนั้นได้ในส่วนของแท้งเนี่ยถ้าจะให้มองทีมเขียวนะผมมองว่าลาเดสก็ดีอยู่แล้วแต่ลาเดสนี่รู้สึกว่าถ้าไม่เอามายืนก็ไม่เป็นไรนะทีมเขียวตอนนี้นะครับเพราะว่าฟาน่าเนี่ย damage แรงเวอร์มากๆเลยถ้ามี skill สองกับ skill สามที่เป็น ulti หมู่นะครับแล้วมันโดนกันหมดทุกตัวละครเนี่ยผมว่าแค่ turn สอง turn แหละครับก็ถือว่าจบแล้วไม่ได้ใช้ turn เยอะหรอกครับในการเอาลาเดสมาช่วยยื้ออะไรพวกนี้นะครับหรือมิโมซ่ามาช่วย heal เนี่ยถ้าจบได้จบไวก็ถือว่าดีแล้วครับก็เอาตัวฟาน่าเนี่ยเป็นหลักไปเลยส่วนอีกตัวหนึ่งก็รอเข้ามานะครับยามินั่นแหละยามิ skill สองมันดีครับที่มันจะมีในส่วนของการ stun แล้วก็ติดเลือดไหลด้วยคือต้องเลือดไหลก่อนใน turn แรกและ turn ที่สองเนี่ยค่อยสับ stun นะครับถ้าเอาไว้เล่นคู่กันกับตัวราชินีก็ได้แต่ว่ามันจะไม่เขียวไงอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันในการปรับทีมนะครับหลักๆทั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเปิดแอตตากับไม่เปิดนะถ้ามองในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ย คนที่เล่น พี วี พี หนักๆเนี่ยยังไงก็ต้องไปแอสตานะครับ มันจะได้แบบเล่นแล้วเสมอกันไง มีตัวแก้ทางมีตัวชนะทางนะครับ เพราะว่าลักตัวที่เป็นสีฟ้าเนี่ยยังไม่เข้า เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการแก้ทางครับ อันนี้ถือว่าเล่นต่อไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาไวแล้วก็ก็จะมีตัวให้เล่นกันสนุกมากขึ้นกว่านี้นะครับ ส่วนทีมเขียวเนี่ยไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากครับ หลักๆเลยก็คือจะเน้นเรื่องของความสวยงามเป็นหลัก แล้วก็จะมองในส่วนของ พี วี อี มากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตีบอสเอ่ย กิจกรรมท้าทายกิลด์หรือพวกกิลด์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะสามารถทำได้ดีมากขึ้นนะครับ หากใครนะครับที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเกม Black Clover Mobile เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผม ลิงก์เนี่ยผมแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะ ตอนนี้ตัวละครมาเพียบเลยนะครับ ใครที่มาช้าเนี่ยรีบตามมาให้ทันเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ